ถ้าเองยังตัดศึกลักไม่ขาด และเองจะสามารถทำศึกรบต่อไปหรอวะ
ข้ารู้นะว่าขณะนี้ข้ากำลังทำอะไรอ่ะ
แล้วเองทำอันใด ข้ารู้เพราะเองนี่ประสงค์จะเลี่ยงพิธีวิวา จึงเดินทางมาจนพ้นจากด่านเจดีย์สามองค์ เข้ามาจนถึงเขตพม่าใช่หรือไม่
โอ้ ข้าก็คิดว่า พ่อลุงอ่ะ นี่เหรอเว้ยดาบเหล็กน้ำพี พ่อลุง ไอ้ฝีมือพม่าชุดนี้นะฝีมือดีกว่าที่ข้าเคยพบอีก
ใช่
เฮ้ยเป็นไงวะสมินหมด
มิฉะนั้นพวกข้าจะเป็นเช่นนี้เลย
อืมก่อนไหนเองว่าหนังเองดีไงวะไอ้ขโมดเหตุใดจึงมีแผลยับมาทั้งตัวอย่างเงี้ย
โอ้พ่อลุงคนมีของดีนะมันก็มีวันดีวันจม อีกอย่างหนึ่ง นายกองพม่าคนนี้มันมีดาบที่แสนคมไม่แพ้กับดาบเหล็กน้ำพีเล่มนี้ของพี่ขุน เล็งหนีกันเถอะ
หนีใครวะ
พม่าไงเราทหารพม่าอีกนับไอ้เปมันจะเร่งตามมาแล้ว
จริงอย่างที่ไอ้ขโมดมันพูดนะ ทหารพม่ามันยังมีอีกมากนักและไอ้ขโมดกับไอ้ทมินนี่มันก็ยังเจ็บไม่น้อยอยู่
นี่พ่อลุง ถอยก่อนดีกว่า เราโอกาสเข้าทำทีหลัง ไป
ไอ้ขโมด เอ็งรู้ไหมว่านี่นะมันเป็นตำราพิชัยสงครามข้อสุดท้ายเชียวนะ
ข้อสุดท้ายว่าประการใดพ่อลุงบอกข้าสิ
อ่า ข้อนี้นะสู้ไม่ได้ก็ต้องให้เร่งหนีสิวะ
สงสัยเลยไปไม่รอดแล้วล่ะ
คนไทย หนีพ้นไปไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้ แต่ข้าจะขอสู้จนสุดชีวิต
ถ้าเจ้ารู้จักประมาณตนก็จงวางอาวุธซะ
ชายเช่นข้านะขอตายโดยกำดาบไว้ในมือ ในเมื่อเองเรียนรู้ภาษาข้าจนแตกฉาน พวกเองก็จงรู้ว่าใจคนไทยนั้นเป็นยังไง
ช้าก่อน ฝีมือดีเช่นมันน่ะ ต้องให้ข้าจัดการด้วยตัวของข้าเอง และข้าก็ปรารถนาที่จะเป็นเจ้าของดาบเล่มนี้
เราหนีไปก่อนเถอะวะ แล้วก็มาหาทางช่วยเอาภายหลัง ดีกว่าอยู่ที่นี่ไอ้โดนจับหมดทุกคนน่ะ
ไม่ข้าข้าไม่ยอม
ไป
พวกเราจะทิ้ง
ไปเถอะนะ
ข้าไม่ยอม พวกเจ้าหนีไปแล้ว
เพื่อนของเจ้าอ่ะ หนีรอดไปหมดแล้ว
เป็นเรื่องที่ข้ายินดีจริงนะ
เจ้ายินดีแล้วที่มีเพื่อนขี้ขลาดอย่างเงี้ย
พวกเขาทำถูกนะ
<laughs> ข้าเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ ว่าคนไทยอ่ะ บูชาคนขี้ขลาด ดาบเล่มนี้ มีชื่อเรียกหรือไม่ ข้าใช้ปากถาม บอกให้ตอบ ถ้าข้าใช้มือถามแล้วจะตอบไหม ถ้าข้าใช้ดาบถามล่ะ เจ้าจงตอบ จนกว่าจะไม่มีชีวิตจะตอบ ตอบ
ดาบเนี่ย มีศักดิ์ศรี และคู่ควรกับคนไทย มันไม่เหมาะสำหรับคนเช่นมึงเขาเรียกดาบเหล็กน้ำพีไง
แล้วผู้เป็นเจ้าของล่ะ มีนามใด ข้าบอกให้ตอบ
ข้าชื่อเล็ก
ข้าหมายถึงยศทางทหารของเจ้า
ใช่ใช่ข้าตอบข้าก็ตอบ ข้าไม่ใช่ทหาร ข้าเป็นโจรปล้นสะดม
คำเท็จที่เจ้ากล่าวอะ ตอบอีกครั้งสิว่าจะเป็นผู้ใด
ข้าคือคนไทยที่ปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากการลุกลามของพวกมึงไง
ยังน้อยไป ข้าจะใช้ปลายดาบกดลงไปบนหน้าอกของเจ้า แล้วกดลงไปดื่มเลือดลึกลงไปเรื่อยๆจนถึงหัวใจของเจ้าหากเจ้ายังกล่าวความเท็จ หรือไม่ยอมเปิดเผยความจริงแก่ข้า
ข้าเป็นห่วงให้เหล็กยิ่งนะ
แล้วเองคิดเลยว่ากูเนี่ยไม่ห่วงมันน่ะ
อย่ามัวแต่เถียงกันนะเขาว่าเร่งกลับไปเมืองกาญขอกำลังทหารมาช่วยเหลือมันเถอะ
กูไม่ทำงี้หรอก กลับไปแล้วไปจะมาถึงไอ้เล็กคงเหลือแต่
เฮ้ยเราต้องหาทางย้อนกลับมาช่วยมันแก้ไขมันให้ได้
แต่เขาว่าอาจจะได้แต่ศพมันก็ได้เพราะพ่อบ้าเนี่ยอาจจะฆ่าอะไรก็ได้เฟ้ย
ใช่ไป
โอ้โถ กูพูดกับมึงเนี่ยกลางตำราพิชัยสงครามพูดเลยนะเองต้องเชื่อกูสินี่กูพี่อาวุโสที่สุดนะ
ใช่พอลุงกล่าวถูกไปเถอะ
ไป
เฮ้ย พวกมึงลองบอกเด็กกูจะทำไงกับไอ้คนไทยปากแข็งคนเนี้ย ปากมันแข็ง ใจมันแกร่งนัก แก้มัดมัน มันอยากจะตาย ข้าจะให้มันตายอย่างสมศักดิ์ศรี มันว่าดาบของมันน่ะมีศักดิ์ศรี แต่ว่าหอกของกูอ่ะ มีศักดิ์ศรียิ่งกว่าดาบของมัน ขึงมันไว้ ฮะ ให้เฉลยกูจับมันให้ได้
อเนจอนาถตัวเองนะ ฝีมือขนาดนี้ ยังสู้เขาไม่ได้เลย
ไอ้น้อง เอ็งเห็นผู้ชายไทยคนหนึ่งไหมชื่อไอ้เหล็กสูงกว่าข้ามันมีดาบเหล็กน้ำพีเป็นอาวุธ มันมาเพื่อตะเวนสอดแนมเนี่ยข้าศึกที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ย ข้ามันเป็นเพื่อนกับข้าเอ็งรู้จักไหม ลักษณะสูงใหญ่ ไอ้น้อง รู้จักไหมน้อง ไอ้น้อง
เพลงนี้ก็ขอให้นามว่า ดาบชนะสิบทิศ
นี่เขตแดนไทย กูเองเข้ามาทำไมบ้านเรือนแผ่นดินกูเนี่ยฮะ ไอ้กอง
ผิดแล้ว ข้าคือมังสุระแม่ทัพหน้า ออกมาสำรวจเส้นทางด่านเจดีย์สามองค์ ข้าศึกษาเมืองเจ้ามานาน จนได้พบกับเจ้าอีกครั้ง
พบข้าแล้วเจ้าจะทำอันใดกับข้าจะลุงก็เข้ามาเลยไฟ
ฝีมือเจ้ายังอ่อนนัก แต่เชโบเอาดาบข้าไปจัดการกับมัน
ผู้ใด
ข้า จำข้าไม่ได้เหรอ
ไอ้เหล็ก ไอ้ไอ้ขุนสุระสงคราม
ถอยไป ข้าไม่อยากทำอันตรายชายป่าอนาถาเช่นเจ้า
ข้าปรารถนาจะเจอเจ้าอีกครั้ง ข้าก็ได้เจอสมอยาก
เจ้าเป็นผู้ใด
ข้าชื่อเหล็ก เป็นเจ้าของดาบเป็นน้ำพีเล่มนี้ และอีกชื่อหนึ่งขุนสุรสงคราม มีหน้าที่ตระเวนเมืองด่านและปราบกองสอดแนม ระวัง
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
หมด เอ้ยหมด
เล็ก
เออใคร
เอ็ง เอ็งเล่นชื่อ กับอยุธยาเหรอ
ข้าจะพายไปอยุธยาด้วย
ไม่ทันแล้ว แม่ทัพใหญ่ มังลายก็ยอชว่า มันกำลังรวบรวมไพร่พล ประมาณห้าสิบหมื่น แล้ว
หมด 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 ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเพื่อน เขาจะทำหน้าที่ของเองต่อ